อาจมีบางคราวที่ใจหวั่นไหว และท้อจนในบางครั้งก็หมดหวัง ทุกนาทีที่ผ่านไปเหมือนไร้กำลัง เหมือนคงไม่มีวันมองเห็นทาง แต่เธอก็ทำให้คืนเงียบเหงา เริ่มมีแสงสว่างขึ้นช้าๆ ทุกนาทีตั้งแต่เธอได้ก้าวเข้ามา ชีวิตฉันก็เปลี่ยนไป รักที่เธอให้มาเหมือนได้เติมพลังอยู่ในใจ เธอคือลมบางๆที่ทำให้ฉันได้อุ่นใจเป็นแสงไฟ ให้ฉันในวันที่หมดทางเป็นตะวันเป็นดวงดาวให้ไม่อ้างว้างรักเธอคือทุกอย่างที่เป็นเหมือนปาฏิหาริย์ในหัวใจ ต่อให้ต้องเจอเรื่องยากกว่านี้ หรือเพลอมีสักนาทีที่ไม่ไหว จากนี้ฉันก็ไม่กลัวไม่ว่าเรื่องใด แค่รู้ว่าเธออยู่ตรงนั้น ก็รักที่เธอให้มาเหมือนได้เติมพลังอยู่ในใจ เธอคือลมบางๆที่ทำให้ฉันได้อุ่นใจเป็นแสงไฟ ให้ฉันในวันที่หมดทางเป็นตะวันเป็นดวงดาวให้ไม่อ้างว้างรักเธอคือทุกอย่างที่เป็นเหมือนปาฏิหาริย์เธอคือลมบางๆที่ทำให้ฉันได้อุ่นใจเป็นแสงไฟ ให้ฉันในวันที่หมดทางเป็นตะวันเป็นดวงดาวให้ไม่อ้างว้างรักเธอคือทุกอย่างที่เป็นเหมือนปาฏิหาริย์ในหัวใจ อาจมีบางคราวที่ใจหวั่นไหว และท้อจนในบางครั้งก็หมดหวัง ทุกนาทีที่ผ่านไปเหมือนไร้กำลัง เหมือนคงไม่มีวันมองเห็นทาง แต่เธอก็ทำให้คืนเงียบเหงา เริ่มมีแสงสว่างขึ้นช้าๆ ทุกนาทีตั้งแต่เธอได้ก้าวเข้ามา ชีวิตฉันก็เปลี่ยนไป รักที่เธอให้มาเหมือนได้เติมพลังอยู่ในใจ เธอคือลมบางๆที่ทำให้ฉันได้อุ่นใจเป็นแสงไฟให้ฉันในวันที่หมดทาง เป็นตะวันเป็นดวงดาวให้ไม่อ้างว้าง รักเธอคือทุกอย่างที่เป็นเหมือนปาฏิหาริย์ในหัวใจ ต่อให้ต้องเจอเรื่องยากกว่านี้ หรือเพลอมีสักนาทีที่ไม่ไหว จากนี้ฉันก็ไม่กลัวไม่ว่าเรื่องใด แค่รู้ว่าเธออยู่ตรงนั้น ก็รักที่เธอให้มาเหมือนได้เติมพลังอยู่ในใจ เธอคือลมบางๆที่ทำให้ฉันได้อุ่นใจเป็นแสงไฟให้ฉันในวันที่หมดทาง เป็นตะวันเป็นดวงดาวให้ไม่อ้างว้าง รักเธอคือทุกอย่างที่เป็นเหมือนปาฏิหาริย์เธอคือลมบางๆที่ทำให้ฉันได้อุ่นใจเป็นแสงไฟให้ฉันในวันที่หมดทาง เป็นตะวันเป็นดวงดาวให้ไม่อ้างว้าง รักเธอคือทุกอย่างที่เป็นเหมือนปาฏิหาริย์ในหัวใจ อาจมีบางคราวที่ใจหวั่นไหว และท้อจนในบางครั้งก็หมดหวัง ทุกนาทีที่ผ่านไปเหมือนไร้กำลัง เหมือนคงไม่มีวันมองเห็นทาง แต่เธอก็ทำให้คืนเงียบเหงา เริ่มมีแสงสว่างขึ้นช้าๆ ทุกนาทีตั้งแต่เธอ ได้ก้าวเข้ามา ชีวิตฉันก็เปลี่ยนไป รักที่เธอให้มาเหมือนได้เติมพลังอยู่ในใจ เธอคือลมบางๆที่ทำให้ฉันได้อุ่นใจเป็นแสงไฟให้ฉันในวันที่หมดทางเป็นตะวันเป็นดวงดาวให้ไม่อ้างว้างรักเธอคือทุกอย่างที่เป็นเหมือนปาฏิหาริย์ในหัวใจ ต่อให้ต้องเจอเรื่องยากกว่านี้ หรือเพลอมีสักนาทีที่ไม่ไหว จากนี้ฉันก็ไม่กลัวไม่ว่าเรื่องใด แค่รู้ว่าเธออยู่ตรงนั้น ก็รักที่เธอให้มาเหมือนได้เติมพลังอยู่ในใจ เธอคือลมบางๆที่ทำให้ฉันได้อุ่นใจเป็นแสงไฟให้ฉันในวันที่หมดทางเป็นตะวันเป็นดวงดาวให้ไม่อ้างว้างรักเธอคือทุกอย่างที่เป็นเหมือนปาฏิหาริย์เธอคือลมบางๆที่ทำให้ฉันได้อุ่นใจเป็นแสงไฟให้ฉันในวันที่หมดทางเป็นตะวันเป็นดวงดาวให้ไม่อ้างว้างรักเธอคือทุกอย่างที่เป็นเหมือนปาฏิหาริย์ในหัวใจ อาจมีบางคราวที่ใจหวั่นไหว และท้อจนในบางครั้งก็หมดหวัง ทุกนาทีที่ผ่านไปเหมือนไร้กำลัง เหมือนคงไม่มีวันมองเห็นทาง แต่เธอก็ทำให้คืนเงียบเหงา เริ่มมีแสงสว่างขึ้นช้าๆ ทุกนาทีตั้ง
รายการโมโนข่าวค่ำกับผมพบเอกพรพงษ์เมตตา อยู่ด้วยกันคืนวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เริ่มต้นข่าวค่ำวันนี้ครับกับเรื่องที่รองนายกภูมิธรรมและนายหลิวจงอี้ผู้ช่วยรัฐมนตรีความมั่นคงของจีนได้ไปดูแลการรับตัวคนจีน สองร้อย คนที่เป็นเหยื่อค้ามนุษย์ที่เมียนมานำมาตรวจสอบในประเทศไทยก่อนจะส่งตัวกลับประเทศ เจ้าหน้าที่ใช้เครื่องสแกนวัตถุตรวจสอบชาวจีนรายบุคคลเพื่อตรวจสิ่งของต้องห้ามวัตถุอันตรายต่างๆก่อนปล่อยตัวขึ้นเครื่องบินของสายการบินจีนที่มาจอดรอรับที่สนามบินแม่สอด หลังจากที่เมียนมาและกองกำลัง บี จี เอฟ ได้นำตัวเดินทางมาที่สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สอง โดยนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเดินทางร่วมกับคณะของนายหลิวจงอี้ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงและสาธารณะของจีนและพลเอกอ่องจอจอรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเมียนมา ที่เดินทางมาติดตามดูแลการดำเนินการในวันนี้ด้วย รองนายกภูมิธรรมยืนยันว่าการส่งตัวคนจีนกลับมีการเก็บข้อมูลอัตลักษณ์ทำขั้นตอนต่างๆตามกฎหมายทั้งหมดไม่ต้องห่วงเรื่องนี้เพราะถ้าผิดเรื่องนี้โดนมาตราหนึ่งหนึ่งเก้าโทษมันหนักตัวเองไม่เอาชีวิตมาเสี่ยงยอมรับว่ากังวลใจกับข้อมูลเหมือนกันว่าถูกหลอกหรือไม่แต่สิ่งที่ทำเนี่ยก็เลยต้องรอบคอบให้มากที่สุด ทั้งนี้เชื่อว่าเดินมาถูกทางแล้วและในประเทศก็อยากจะให้สื่อช่วยกันเพราะนี่คือเครดิตของประเทศ เราไม่ได้จบแค่นี้ขณะนี้กำลังตามแกะรอยแต่ถ้าพูดเยอะไปก็จะทำให้การทำงานของเจ้าหน้าที่ลำบากจึงขอให้จบงานนี้แล้วมาสรุปกันถ้ามีปัญหาหรือผิดพลาดจุดไหนให้จัดการได้ตามกฎหมายครับ ดูไทยจีนไปแล้วมาดูไทยลาวกันบ้างนะครับนายกทั้งสองประเทศได้เซ็น เอ็ม โอ ยู ร่วมกันสี่ฉบับเพื่อปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์และยาเสพติดขณะเดียวกันนะครับผุดด้วยว่าจะสร้างสะพานมิตรภาพแห่งที่ห้าเปิดใช้งานปลายปีนี้ครับ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและนายสอนไซศรีพันดอนนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวได้ร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามและการแลกเปลี่ยนความตกลงร่วมกันสี่ฉบับ พร้อมยืนยันจะร่วมขับเคลื่อนและส่งเสริมความกินดีอยู่ดีของประชาชนในสามด้านหลักได้แก่เสริมสร้างพื้นที่ชายแดนให้มั่นคงปลูกพืชทดแทนยาเสพติดแก้ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ปราบปรามกลุ่มอาชญากรรมในเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำ รวมทั้งร่วมแก้ปัญหาหมอกควันข้ามแดนร่วมผลักดันด้านการค้าการคมนาคมขนส่งและโลจิสติกส์เช่นก่อสร้างสะพานมิตรภาพแห่งที่ห้าและโครงการเชื่อมต่อรถไฟและรถไฟความเร็วสูงไทยสปป.ลาวจีน ทั้งนี้ยังจะส่งเสริมสายสัมพันธ์พิเศษระดับประชาชนนะครับประเทศไทยพร้อมมอบทุนการศึกษาเจ็ดสิบห้าทุนเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความสัมพันธ์อันยาวนานและช่วยพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และเยาวชนของสปป.ลาวด้วยครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ครบรอบ สองร้อยเจ็ดสิบ วันในการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบวินัยร้ายแรงบิ๊กโจ๊กในคดีเว็บพนันนะครับแต่จนถึงตอนนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ยังตอบไม่ชัดเจนว่าผลการตรวจสอบออกมาหรือยังก็มีเวลา สามสิบ วันกรอบเวลาครับว่าจะปลดออกหรือไล่ออก พลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเผยว่าขณะนี้ตนเองยังไม่ได้รับรายงานผลการพิจารณาสอบสวนวินัยร้ายแรงของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานอดีตรองผบตรจากคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงแต่ยืนยันว่าการพิจารณาจะแล้วเสร็จภายในกรอบระยะเวลาที่กำหนด ตามขั้นตอนหากการพิจารณาแล้วเสร็จคณะกรรมการสอบสวนจะส่งผลให้กองวินัยเพื่อเสนอให้คณะกรรมการกลั่นกรองโทษพิจารณาอีกครั้ง ก่อนจะเสนอให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพิจารณาในลำดับสุดท้ายภายในกรอบเวลา สามสิบ วัน หากผิดวินัยร้ายแรงก็จะมีโทษ สอง สถานก็คือ หนึ่ง ไล่ออกโดยที่จะไม่ได้รับสวัสดิการหรือว่าสิทธิต่างๆตามระเบียบข้าราชการหรือ สอง ปลดออกแบบนี้ยังได้รับสวัสดิการและสิทธิข้าราชการบางส่วนนะครับ ด้านพลตำรวจตรีอภิสันว้าจีนผู้บังคับการกองวินัยระบุว่าขณะนี้ได้รับผลการตรวจสอบวินัยร้ายแรงของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์จากคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงแล้วโดยอยู่ระหว่างขั้นตอนตรวจเอกสารต่างๆเพื่อที่จะเสนอให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพิจารณาตามขั้นตอนต่อไปครับ มาดูเรื่องนี้กันบ้างนะครับหลังจากที่มีแนวคิดว่าถ้าเกิดเราจะทำคาสิโนให้ถูกกฎหมายในประเทศไทยจริงๆอาจจะมีการกำหนดขึ้นมาว่าคนไทยที่จะสามารถเข้าคาสิโนได้ต้องมีเงินห้าสิบล้านปรากฏว่ารัฐมนตรีช่วยคลังมองว่าไม่เห็นด้วยกับแนวคิดนี้ กรณีคณะกรรมการกฤษฎีกามีแนวคิดจำกัดการเข้าคาสิโนของคนไทยกำหนดว่าจะต้องมีเงินฝากในบัญชีเงินฝากไม่น้อยกว่าห้าสิบล้านบาท เรื่องนี้นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังมองว่าหลักคิดนี้ต่างจากหลักคิดของรัฐบาลบางส่วนเพราะกลไกที่รัฐบาลทำนอกจากกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วนอกจากดึงเงินลงทุนต่างชาติแล้วยังเป็นการแก้ไขปัญหาการพนันผิดกฎหมายถ้าเกิดเรากำหนดห้าสิบล้านอาจจะเป็นการผลักดันคนกลุ่มหนึ่งที่ปัจจุบันยังเล่นการพนันอยู่ให้ไปเล่นพนันผิดกฎหมายตามชายแดนต่อแทนที่จะดึงพวกเขาเข้าสู่ระบบขึ้นสู่บนดิน ขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมองว่าเกณฑ์เงินฝากห้าสิบล้านยากที่จะผ่านมติครม.ส่วนจะเป็นการทำให้คนไทยไปเล่นบ่อนในประเทศเพื่อนบ้านมากกว่าเดิมหรือไม่คุณอนุทินมองว่าหากเรามีกฎระเบียบที่ดีทำให้เขาเข้าถึงได้มีเหตุผล พร้อมย้ำว่าหากนโยบายรัฐบาลไม่ทำให้เกิดความเสียหายต่อสังคมหรือเป็นการจัดระเบียบตนเองนั้นก็พร้อมจะสนับสนุนครับ วันนี้มีความเคลื่อนไหวคดีแตงโมนิดาด้วยนะครับมีคนที่ชื่อว่าอลิสออกมาให้ข้อมูลกับทาง ดี เอส ไอ ยืนยันว่าเป็นคนถ่ายคลิปซึ่งเป็นคลิปที่อยู่ในมือถือของแตงโมการมาครั้งนี้ก็เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ อลิสเข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ใจนะครับกรณีคลิปในมือถือที่ตัวเองถ่ายสองคลิปไปปรากฏในมือถือของแตงโมนิดา ก็มีการติดต่อเข้ามาหา ดี เอส ไอ เองเพราะอยากจะเคลียร์ตัวเองอยากจะพาตัวเองออกจากเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดเจ้าตัวบอกแบบนี้พร้อมกับเล่าย้อนว่าหลังเกิดเหตุได้ทักไปหาบางแจ็คว่าอยู่แถวจรัญสนิทวงศ์เก้าสิบสองนะถ้าอยากได้ข้อมูลเดี๋ยวจะถ่ายไปให้ส่วนที่อลิสทักบางแจ็คไปเนี่ยเพราะเห็นว่ามือถือของแตงโมอยู่ที่บางแจ็คตอนนั้นสามปีก่อนก็เชื่อว่าแตงโมไม่ได้ตกเรือเสียชีวิตจึงคิดว่าคลิปที่ถ่ายน่าจะช่วยหาความเชื่อมโยงของคดีได้ แต่ปรากฏว่าคลิปถูกนำไปเผยแพร่แล้วบอกว่ามาจากมือถือของแตงโมตัวเองก็เลยมายืนยันเพราะว่าเป็นคนถ่ายคลิปเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขณะที่พลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าคดีการเสียชีวิตของแตงโมพ้นมือของคณะทำงานสอบสวนตำรวจแล้วการรื้อคดีเป็นเรื่องของพรบรื้อคดีคงไม่สามารถตอบอะไรในอนาคตได้ครับ มาดูผลงานของตำรวจนครบาลกันบ้างนะครับเปิดเผยว่าจากการตรวจค้นพื้นที่ในกรุงเทพร้อยกว่าจุดพบว่ามีคนต่างชาติที่ทำผิดกฎหมายเพียบส่วนใหญ่เป็นคนจีนครับ ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแถลงผลการจับผู้ต้องหาหนึ่งร้อยสี่สิบห้าคนทั้งผู้ต้องหายาเสพติดการพนันเข้าเมืองทำงานแบบผิดกฎหมายพบว่าเป็นชาวจีนมากที่สุดเจ็ดสิบเจ็ดคนรองลงมาคือเมียนมาสามสิบสองคนและลาวสิบสี่คนนะครับก็พบว่าเข้ามาทำธุรกิจผิดกฎหมายด้วยโดยเฉพาะกลุ่มจีนเทาเข้ามาทำพนันออนไลน์หลอกลวงคนไทยหลังจากนี้จะมีการขยายผลต่อไปเรื่อยๆครับ สำหรับช่วง Mono Celebrity วันนี้มีประเด็นอะไรที่ต้องจับตาเป็นพิเศษไปฟังกันกับคุณทิชาพัชรวรรณเลยครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉันทิชาพัชรวรรณนะคะ วันนี้ Mono Celebrity ของเรามีข่าวบันเทิงอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง มาอัปเดตกันค่ะ ข่าวแรกของเรามาเริ่มมาที่ความน่ารักสดใสของสาวยาย่าอุรัสยากันก่อนเลยนะคะ ที่ได้เผยถึงภาพที่เธอเนี่ยควงแขนณเดชน์คูกิมิยะขึ้นรถไฟฟ้า แล้วก็ไปเดทกันในวันวาเลนไทน์ค่ะ หลายคนต่างชื่นชมไม่น้อยเลยนะคะ กับภาพที่สาวยาย่าอุรัสยาได้ควงแขนแฟนหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะ ขึ้นรถไฟฟ้าในวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมา จนกลายเป็นไวรัลที่ถูกแชร์สนั่นโซเชียลเลยค่ะ ล่าสุดได้เจอกับยาย่าก็เผยถึงสาเหตุที่ทำให้วันนั้นเนี่ยต้องตัดสินใจขึ้นรถไฟฟ้านะคะ เป็นเพราะว่าร้านอาหารโทรตาม อีกทั้งเนี่ยเธอยังแอบตัดพ้อด้วย ตัดพ้อแบบขำๆ น่ารักน่ารัก ถึงรูปต่างๆที่เจอณเดชน์ทุกที่นะคะ เธอบอกเลยว่าความจริงแล้วเนี่ย เธอเดินอยู่ข้างหลังเพียงแค่ห้าก้าวเท่านั้น แต่ไม่เคยมีใครถ่ายมาให้เห็นเลยค่ะ
พี่ณเดชน์พาขึ้นรถไฟฟ้าเออ
อ๋อ ย่าขึ้นรถไฟฟ้าบ่อยมากเลยนะ
อ๋อ แต่ไม่มีใครเห็นอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ รูปที่ทุกคนบอกว่าเจอณเดชน์ทุกที่อะย่าเดินอยู่ข้างหลังประมาณห้าก้าวนะคะ แต่ว่าแต่ว่าเอาจริงๆวันนั้นคือเออเวว่าเราจะเราจะเดินหรือว่าเราจะนั่งรถไฟฟ้ากันค่ะแต่ว่าใส่ส้นสูงพอสมควรก็เลยเอาโอเคขึ้นก็ได้เพราะปกติเวลานั้นจะเป็นเวลาที่เราเรามักจะเลี่ยงกันเพราะว่าเพราะว่ารถไฟฟ้าจะเต็ม
มาต่อกันที่คู่จิ้นสุดฮอตนะคะ อย่างหนุ่มบิวกิ้นพุทธิพงศ์ค่ะ ที่ได้กอดให้กำลังใจพีพีกฤษฏ์กลางวงสื่อไปเลยค่ะ มีผลงานออกมาเสิร์ฟให้แฟนๆ ได้ติดตามกันอยู่ตลอดนะคะ ก็ต้องยกให้กับ สอง คู่ซี้สุดฮอตแห่งวงการ อย่างบิวกิ้นเอ่อบิวกิ้นพุทธิพงศ์แล้วก็พีพีกฤษฏ์นั่นเองค่ะ ที่ล่าสุดได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งในภาพยนตร์นะคะ โดยทั้งสองคนก็ออกมาเปิดใจถึงการทำงานครั้งนี้ ว่าเต็มไปด้วยความท้าทาย รวมถึงได้อัปเดตคอนเสิร์ตเดี่ยวของพีพีที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยค่ะ เจ้าตัวก็บอกว่าดีใจมากเพราะว่าตอนนี้บัตรโซเอาแล้วก็ซ้อมไปได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ก่อนที่บิวกิ้นนั้นจะเอ่ยปากว่า support ทุกทาง แล้วก็โชว์หวานกอดให้กำลังใจกลางวงสัมภาษณ์ไปเลยจ้า
ดีใจมากๆ คือพี่กับทีมเนี่ยก็คือนั่งลุ้นกันว่าแบบเฮ้ยบัตรจะหมดไหมจะหมดไหมเหมือนที่พี่บอกไปว่าแบบเออก็เครียดเหมือนกัน ดีใจมากๆ ตอนนี้ก็ซ้อมไปได้ประมาณโหเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
จะเหนื่อยถึงขั้นต้องกอดกันในกองเลยเหรอ แก
เขากอดหนู
เขาต้องการกำลังใจไง
เออ
ก็เขาเป็นพวกแบบงอแงอะเราก็ต้องแบบไปคอยแบบอาสู้ๆนะอย่างเงี้ย
เออ ใช่แค่แค่นี้เหรอแม่ปูบอกว่า
เออมันอันนี้อ่า
มันเยอะกว่านี้นะ
รู้ได้ยังไงพี่รู้ได้ยังไงเนี่ย ผม support เขาทุกทางทุกเรื่องอยู่แล้วครับไม่ต้องเป็นเรื่อง
ให้ ให้อะไรเขาไปบ้าง
ต่อเนื่องกันเลยนะคะกับอีกหนึ่งคู่จิ้นสุดฟินอย่างสกายนานิค่ะ ที่ได้ออกมาเผยถึงความประทับใจกับคอนเสิร์ตคู่กันครั้งแรกค่ะ สร้างความประทับใจให้กับ เอฟ ซี อย่างมากเลยนะคะ เมื่อคู่จิ้นมาแรงสกายวงระวี กับนานิฮิรัญยกฤตค่ะ พากันมาเสิร์ฟความสนุกจัดเต็มในแฟนคอนครั้งแรกนะคะ งานนี้ทั้งคู่ก็เผยความรู้สึกหลังจบคอนเสิร์ตค่ะ บอกเลยว่ามีเสียน้ำตา เพราะว่าทุกคนเนี่ยคอย support แล้วก็ไม่เคยคาดคิดว่าจะมีคนรักมากขนาดนี้ ส่วนโชว์ก็ตั้งใจทำให้แฟนๆประทับใจนะคะ พร้อมยังมีการให้โชคทีมงาน จนกลายเป็นเศรษฐีคนใหม่อีกด้วยค่ะ
ครับครับปลื้มปิติอะครับปลื้มปิติที่แฟนคลับทุกคนที่เขาคอย support เรามาอะไรเงี้ยเขาแบบเตรียมเตรียมโปรเจกต์ให้เราหรือว่าทำอะไรให้แบบร่วมเดินทางกันมาอะไรเงี้ยแล้วพอวันหนึ่งจนมาถึงจุดนี้มันไม่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆอะไรเงี้ยครับขอบคุณทุกคนที่ให้การตอบรับที่ดีมากครับใช่
คือเหมือนเหมือนตอนแรกเราก็คิดว่ามันจะเหนื่อยแหละแต่ก็แบบพยายามจะ boost energy ครับก็เหมือนได้กำลังใจจากทุกคนที่ส่งมาแล้วมันแบบเหมือนมัน
อ่า
fulfill ความรู้สึกเราอะเนาะ
ในช่วง ใช่ใช่ไม่มีแบบ energy drop ไม่มีความที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยแบบหมดแรงอะไรเงี้ยไม่มีเลยครับรู้สึกแบบมาวันนี้มาอะไรเงี้ย
happy มอบความสุขไปแล้วแต่เธอก็ยังมอบโชคอยู่
เออรู้งี้ผมก็ซื้อบ้างหลังจากเนี้ยผมทำงานอะไรผมเริ่มดูเลขรถแล้วครับออกแบบเริ่มบูชาพวกผมกันแล้วทุกวันเนี้ย ใช่ครับ
ขยับมาที่หนุ่มอาอนันตพลกันบ้างดีกว่านะคะ ที่ได้ออกมาอัปเดตค่ะว่ามี plan จะแต่งงานกับแฟนสาวเนี่ยไม่เกิน ห้า ปีนี้ และคิดเลยว่าอาถรรพ์เลขเจ็ดผ่านไปได้อย่างสบายๆแน่นอนค่ะ เรียกว่าไม่ค่อยหวือหวาเหมือนคู่อื่นนะคะ แต่ว่าเผลอแป๊บเดียว ความรักของหนุ่มอาอนันตพลกับแฟนสาวเอื้อยพรสวรรค์ก็เข้าสู่ปีที่เจ็ดแล้วค่ะ หลายคนก็ลุ้นข่าวดีไปพร้อมกับอาถรรพ์เลขเจ็ดนะคะ ซึ่งก็มีโอกาสได้เจอกับเจ้าตัวก็บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในวัยเลขสี่แล้ว ก็เลยต้องมีการวางแผนเรื่องแต่งงานนะคะ แล้วก็ส่วนตัววางแผนไว้ไม่เกินห้าปีแต่งกับคนนี้แน่นอน ส่วนเรื่องเบบีเจ้าตัวบอกว่าขอเอาไว้ก่อนค่ะ
จริงๆเนี่ยเราก็อายุปูนนี้แล้วเนาะก่อนหน้าเนี่ยเรายอมรับว่าเราไม่ค่อยได้ plan แต่ว่าตอนนี้เราต้องมองเกมใหม่แล้วยังไงก็คนนี้แหละแต่ว่าจะเป็นตอนไหนก็คงไม่ช้าไม่นานจริงๆเราก็ไม่ได้ปล่อยชิลนะเราก็แบบจริงจังในความรักครั้งนี้มากๆเราก็พยายามสร้างทุกสิ่งทุกอย่างพยายามสร้างอนาคตด้วยกันอยู่ตลอดเวลาครับผม โอ้ยเอา step นั้นให้ได้ก่อน
ปิดท้ายวันนี้นะคะ ใครที่อยากจะทะลุมิติไปกับซีรีส์เรื่องดังนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะว่า Monomax ค่ะ จ่ายแค่หลักสิบเท่านั้น แต่ว่าได้ดูแบบ Full เอช ดี ไม่มีโฆษณาคั่น บอกเลยว่าคุ้มเกินคุ้มค่ะ
จ่ายแค่หลักสิบก็ทะลุมิติไปได้ทุกที่ กับพวกเขาเหล่านี้ สาวแจกใบปลิว ทะลุมิติไปเมืองนกยุง เชฟหนุ่มจอมเจ้าชู้ทะลุมิติไปเป็นมเหสี นักเรียนสุดห่วย ทะลุมิติไปช่วยเหลือฮ่องเต้ ดูได้ไม่อั้น ทุกเรื่องที่โมโนแม็กซ์ลูกค้า เอ ไอ เอส เพียงเดือนละ ห้าสิบเก้า บาท ลูกค้า True d t a c เพียงเดือนละ แปดสิบเก้า บาท รีบจัดเลย
และนี่ก็คือข่าวบันเทิงทั้งหมดที่ดิฉันนำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ คุณพบเอก
ขอบคุณนะครับคุณนิชาครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับฝากติดตามช่องทางออนไลน์ของ Mono ทเวนตี้ไนน์ กันด้วยนะครับจะได้ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจแบบนี้ทุกวันเลยครับ